สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ พระตื่นมากลางดึกไลฟ์สด เจอโยมตื่นธรรมขอร่วมสนทนาธรรมสองคน เรื่องราวจะเป็นยังไงเกี่ยวกับพระตื่นกลางดึกนะครับไม่ใช่ตื่นธรรมนะครับมาเจอโยมตื่นธรรมสองคนนะครับเขาสนทนากันว่าอย่างไร เดี๋ยวมาฟังด้วยกันนะครับ
หลวงพ่อแล้วกันนะครับ
ชวนพูดชวนคิดชวนคุยมีประเด็นอะไร
เปล่าครับก็คือเห็นหลวงพ่อพูดว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดถึงอาจารย์เบียร์
อยากจะคุยบ้าง
หรือว่าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมหรือว่าคุณแพรรี่หรือว่าพระท่านต่างๆที่หลวงพ่อพูดถึงอะครับบอกว่าเขาเห็นผิดเขาพูดผิดเขาสิ่งที่เขาบอกเขาสอนน่ะผิดแล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องครับหลวงพ่อหลวงพ่อช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าผมฟังอยู่ผมก็ผมหักล้างกันอันไหนผิดอันไหนถูกอะครับ อันนี้ผมไม่ได้เข้ามาต่อว่าหรืออะไรนะครับอันนี้คือเข้ามาเพื่อหาข้อมูลครับ
อะไรนะ
ถ้าหลวงพ่อมีชุดข้อมูลที่ดีกว่าหรืออะไรที่ดีกว่าหลวงพ่อก็จะได้บอกได้สอนครับ
ก็ไม่ได้เชิญมาเยอะนะเพราะว่าถ้าเชิญมาเยอะเนี่ย มือถือมันสัญญาณมันไม่ดีมันจะสะดุด นะลองสักสองคนนะจับฉลากมานะฮะว่าจะคุย ให้ประเทืองปัญญาหรือจะคุยให้
ฮัลโหลครับ
หงุดหงิด
ฮัลโหลครับหลวงพ่อ ผมเป็น
กีรติ
FC ด้อมเสาไฟฟ้าครับ ผมอยากถามคำถามหลวงพ่ออ่ะ
เนาะ FC ด้อมเสาไฟฟ้า
<laughs> ก็ด้อมหลวงพ่ออ่ะ อยากถามหลวงพ่อครับขอให้หลวงพ่อตอบตอนนี้เลยได้ไหมครับไม่ต้องไปตอบปีหน้านะได้ไหม
ว่า
ฮัลโหล
ถามมา
ทำไมหลวงพ่อถึงเกลียดแพรรี่กับอาจารย์เบียร์ครับ
ไม่ได้รังเกียจ รักแพรรี่อย่างสุดหัวใจ รักเบียร์อย่างสุดหัวใจ นะฮะแต่ที่ต้องพูดเพราะกิเลสนะฮะของแพรรี่เพราะกิเลสของเบียร์ที่พูดผิดคิดผิดนะฮะนำเสนอสิ่งผิดต่อสังคมเป็นความคิดเป็นความรู้อาบยาพิษนะฮะที่ทำร้ายสังคม นะแยกนะฮะแยกใน คนละมิตินะครับมิติแห่งความรักคือรักอันบริสุทธิ์ใจนะฮะแต่มิติของกระบวนคิดที่นำเสนอสู่สังคมนั้นมันเป็นภัยร้ายต่อสังคมนะ ยกตัวอย่าง
ไลฟ์
นะครับ
ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างนะครับ การพิธีบวงสรวงนะครับ การบวงสรวงนี่นะครับจริงๆอ่ะ คือจริงๆอ่ะ อยากจะบอกว่าแพรรี่หรือว่าเบียร์เนี่ยเขาพูดเองหมดเลยฮะ คือ ตามความจริงแล้วเนี่ยศาสตร์พวกนี้นะครับไม่ว่า พิธีบวงสรวงไม่ว่าจะเป็น เทพเทวดา อะไรต่างๆนี่ฮะมันมีก่อนนะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้นะครับ นะ พิธีพราหมณ์นะครับพิธีบวงสรวงพิธีอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่เคยสูญหายไปจาก
ตรงนั้นผมรู้แล้วครับตรงนั้นผมรู้แล้วครับเข้าประเด็นเลยครับไม่ต้องอารัมภบทเยอะ
ครับ
เข้าประเด็นเลย
ประเด็นยังไงก็ประเด็นที่คุณถามเนี่ย
หลวงพ่อเข้าประเด็นเลยครับขอ point หน่อยครับขอ
นะ
point หน่อยครับที่หลวงพ่อพูด
นี่ก็ประเด็นที่คุณถามที่อธิบายให้แล้วคุณรู้แล้วยังไง
อ่าเชิญครับเชิญต่อเชิญต่อเชิญต่อ
ครับครับเชิญครับ
ใจเย็นครับหลวงพ่อผมไม่ได้โกรธหลวงพ่อนะ
โอ้ย คือก็มันก็ปกติเพราะธรรมาเป็นอย่างนี้
คือหลวงพ่อ
ครับผม
คือหลวงพ่ออารัมภบทเยอะ
ไม่ใช่ว่าไม่เย็นไม่ได้ร้อนน่ะปกติ
อารัมภบทเยอะ ผมถามว่าเขาสอน ที่หลวงพ่อบอกว่าเขาสอนอะไรนะไม่ดีอ่ะ เอาตรงไหนเอามาเลยหลวงพ่อบอกว่าบวงสรวงใช่ไหมก็เล่าไปเลย
อ่า
มันยังไงบวงสรวงมันยังไง ไม่ต้องไปยกประวัติยกตำนานยกอะไรมาเข้าประเด็นเลยครับ
เนี่ยมันก็แค่ ก็เขาต่อต้านมันก็เพราะสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเขาต่อต้านสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกต้องไง มันไม่ฉลาดไง มันทำลายไง ทำลายยังไง
ก็แค่นี้แหละ
ก็สถาบันกษัตริย์เนี่ย
เดี๋ยว
สถาบันกษัตริย์ที่เขาก็มีพิธีบวงสรวง
เดี๋ยวก่อนนะหลวงพ่อไปไกลนะครับอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเลยครับอย่าไปยุ่งกับสถาบันกษัตริย์เลยครับเอาแค่หลักธรรมคำสอน
เนี่ยมีพิธี ไหว้ยานาง
แค่นี้พอครับอย่าไปยุ่งตรงนั้นเลยครับ
ไปยุ่งอะไรก็พูดความจริงให้ฟังจริงหรือเปล่าล่ะ ก็เบียร์เขาต่อต้านเรื่องพิธีบวงสรวงอะ ก็พูดความจริงให้ฟังอย่างนี้
เขาบอก เขาไม่ได้ต่อต้านเขาบอกว่าทำได้แต่มันเป็นอามิสมันได้ผลน้อย เข้าใจไหมได้ฟังเขาจบหรือเปล่า
โอ้ย
การบวงสรวงเนี่ยการอ้อนวอนเนี่ย
มันมีตั้งกี่คลิปกี่คลิปนะ มันมีตั้งกี่คลิปกี่คลิปอาตมาถึงบอกว่าเบียร์เนี่ย นะมักสักมักกอกสามตะกร้าปลาไม่โดนเนี่ย นะฮะพูดปิ้นป้นตลบตะแลงไม่อยู่กับที่นะจะบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขายกตัวอย่างเนี่ยการบวงสรวงเนี่ยการเห็นผิดเนี่ยมันจะพากันเข้าไปสู่การไม่พึ่งตัวเอง เข้าใจไหมหลวงพ่อหลวงพ่อเห็นการบนบานศาลกล่าวไหมฆ่าหมูฆ่าสัตว์เนี่ยเป็นร้อยๆหัวหลวงพ่อไม่เห็นหรือไง
อ่า
สังเวยชีวิตสัตว์อะบูชายันเส้นสังเวยอย่างเงี้ยร้องขอ แล้วหลวงพ่อเห็นวัดสมัยนี้ไหม มีแต่เทพเทวามีแต่ศาสนาอะไรก็ไม่รู้เขาบอกตรงนี้ เขาบอกว่าให้พวกเราอย่าไปพึ่งตรงนี้ไม่ใช่การไปต่อต้านอะไรสถาบันกษัตริย์อะไรของหลวงพ่อเนี่ย เขาไปพูดตรงไหน เขาบอกว่าห้ามพวกเราสนับสนุนสถาบันกษัตริย์ในการ บวงสรวงอย่างนี้เหรอเขาพูดเหรอ ถ้าเขาพูดหลวงพ่อเอาคลิปมาประจานเลยเดี๋ยวผมจะไปฟ้องเขาเลย112อ่ะ
คืออันนี้จากที่ผมฟังอาจารย์เบียร์มานะครับอันนี้ก็คือผมยังไม่ได้
ประเด็น
adjust ใครนะแต่ว่าที่ผมฟังมาเนี่ยเขาก็ อาจารย์เขาก็สอนว่าให้พึ่งตัวเองถูกต้องไหมครับอันนั้นก็เป็นอามิสบูชาก็สามารถบูชาได้สามารถไหว้ได้สามารถเคารพได้อย่างผมเนี่ยปล่อยให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ผมปล่อยให้เช่าบูชาวัตถุมงคลนะหลวงพ่อแต่พอยของผมคือการปล่อยให้เช่าเนี่ยก็เหมือนการเก็บสะสม เหมือนการเก็บสะสมเหมือนการเก็บทำกำไร สำหรับวัตถุมงคลก็เหมือนการเราสามารถเราบูชาได้เรา เก็บไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ นะครับส่วนการจะให้ผลหรือไม่ให้ผลจะให้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อะไรยังไงนะอันนั้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล อันเนี้ยฮะก็เหมือนการทำพิธีกรรมการบูชานั่นแหละฮะ แล้วสามารถจัดได้ไหมก็สามารถจัดได้ สามารถทำได้แต่จะส่งผลอะไรกับตัวเราไหม อันนั้นก็อยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลอีก แต่เราก็ต้องใช้สติ ในการทำ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเราไม่ใช่เหรอครับหลวงพ่อ หลวงพ่อกูใบกิจ
รู้ถูกต้องไหมนะเข้าใจถูกต้องไหม
ครับ
มองทะลุไหมนะ
มองทะลุ
เนี่ยไม่ใช่ว่า
ทะลุนี่คือใครหลวง
วันนี้เปิดตำราหน้านี้ นะ
เอาแล้วไม่เปิดตำราแล้วเอาไหนมาสอนน่ะ
วันนี้
หลวงพ่อถ้าเราไม่เปิดพระไตรปิฎกแล้วเขาจะเอาที่ไหนมาสอนนะศาสนานี้เขาไม่ได้เป็นคนคิดเองนะ เขาเอาคำพระพุทธเจ้ามาสอนนะถ้าไม่ให้เขาเปิดตำรามาอ้างอิงแล้ว เขาคิดขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
นี่ก็ฟังไม่ได้สับกับเนี่ยฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดเนี่ยฟังไม่ทันจบประโยคทำฟังไม่ทันรู้เรื่องเลยมันก็แทรกมันก็ ไอ้นี่แหละเนี่ยคือปัญหา
ขอโทษ
ของการฟังปัญหาของการศึกษาการเรียนรู้
ขอโทษครับเชิญเชิญ
นะฮะ เขาพูดเรื่องอะไรพูดยังไม่ทันจบประโยคเลยมันแทรกละแล้วก็เสนอละ
ขอโทษครับเชิญต่อครับเชิญต่อ
ลืมหมดแล้วอ่ะ
สติครับสติครับ รู้ลมหายใจครับหลวงพ่อ
สัญญาณไม่ดีเลย
จดจ่ออยู่กับการตอบคำถามครับหลวงพ่อหลวงพ่อไม่ต้องคิดเยอะครับมีสติครับรู้ลมหายใจเข้าออกครับ
สัญญาณไม่ดีเลย แหมเก่งนะเราอะสอนเชียว
พื้นฐานครับผมได้แค่พื้นฐานผมยังไม่นานครับแค่2 เดือน
อันเนี้ยที่ผมอันนี้ผมในความคิดของผมนะครับหลวงพ่อสิ่งที่หลวงพ่อสามารถหักล้างในสิ่งที่ บอกว่าอาจารย์เบียร์สอนผิดหรือว่า คุณแพรรี่หรือว่าท่านอื่นๆต่างๆที่หลวงพ่อยกมาพูดนะครับบอกว่าเขาสอนผิดหรือว่าเขาสอนไปแนวทางที่ไม่ถูกไม่ควรอะไรยังไงครับผมว่าสิ่งที่หลวงพ่อสามารถหักล้างได้ก็คือหลวงพ่อทำคลิป ในการ อธิบายหลักธรรมคำสอนที่ว่าเอาข้อโต้แย้งที่เอาข้อที่เขาพูดมาแล้วก็ เอาสิ่งที่เขาบอกว่าหลวงพ่อคิดว่าเขาสอนผิดเอามาหักล้างกันเอามาพูดหักล้างกันดีกว่าครับ ผมเห็นหลวงพ่อหลายๆคลิปมีแต่หลวงพ่อพูดไปแบบว่า ก็คือมันไม่มีข้อหักล้างอะครับมันมีแต่ข้อ เขาเรียกว่าข้ออะไรอะข้อกล่าวหาซะเยอะอะครับ อย่างหลวงพ่อพูดว่าเฮ้ยเขาพูดผิดเขาสอนผิดอ่ะมันผิดในพระไตรปิฎกข้อไหน มันผิดในคำสอนข้อไหนมันขัดแย้งกับคำสอนของพระพุทธเจ้าข้อไหนอันเนี้ยหลวงพ่อสามารถทำคลิปแล้วก็หักล้างได้เลยอันเนี้ยนะครับมันจะเป็น สิ่งโต้แย้งให้หลวงพ่อได้มากกว่าที่หลวงพ่อมานั่งอัดคลิปแล้วก็บอกเขาให้คนนี้สอนผิดมิจฉาทิฏฐิอย่างคลิปล่าสุดที่หลวงพ่อบอกว่า FC คนตื่นธรรมเป็นอะไรนะ เป็นคนเห็นผิดเป็นคนชั่วเป็นคนลงนรกอะไรผมว่า หลวงพ่อไม่ควร หลวงพ่อเป็นสงฆ์นะครับอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาหรือไม่ได้กล้าสอนหรือไม่ได้กล้าอะไรหลวงพ่อนะครับอันนี้คือความคิดของผมหลวงพ่อเป็นสงฆ์นะฮะหลวงพ่อไม่ควร มากล่าวหาญาติโยมว่าเฮ้ยคนนี้ที่จะไปฟังคนนี้ไปเชื่อคนนี้ หรือว่าเขาเห็นด้วยกับคนนี้ เป็นคนไม่ดีเป็นคนชั่วจะสมควรลงนรกอะไรผมว่าหลวงพ่อไม่ควรทำนะครับหลวงพ่อเป็นคนเป็นสงฆ์นะครับ คำว่าสงฆ์ก็คือ
แสดงว่าพระนี่พูดไม่ได้แต่โยมพระนี่ว่าโยมไม่ได้แต่ว่าโยมนี่ว่าพระด่าพระได้ใช่ไหม
พูดได้ครับหลวงพ่อพูดได้แต่หลวงพ่อไม่ควรไปกล่าวหาคนอื่นว่าคนนี้เห็นแบบนี้แล้วจะลงนรก
นะ
หรือว่าจะ เป็นคนชั่วเป็นคนไม่ดีนะฮะหลวงพ่อ ไม่ควรไปกล่าวหาเขาแบบนั้นไม่ควรทำคลิปมาแล้วไปกล่าวหาคนอื่นแบบ
ไม่ควรยังไงนะไม่ควรยังไงเนี่ยมันถามว่าแต่ละวันละวันเนี่ยมันเอาเบอร์โทรศัพท์เขาก็จะมาไปสมัครเซ็นทรัลแมคโครโลตัสสมัครเกมนู่นนี่นั่นเซเว่นอีเลฟเว่นเต็มไปหมดเลย ฮะ มันควรทำไหมอ่ะ
อ้าว หลวงพ่อไปให้เบอร์เขาไว้ทำไมล่ะ
อาจารย์เบียร์ทำหรือว่าใครทำครับหลวงพ่อ
โทรมาข่มขู่อาตมาเนี่ยฮะโทรมาข่มขู่โทรมาด่ามาว่าอาตมานี่มันสมควรไหมอ่ะฮะ
หลวงพ่อก็เอาเบอร์ออกสิครับ
กรรมเกิด จากการกระทำไงครับหลวงพ่อไปทำกรรมใดไว้ก็หลวงพ่อก็ได้รับกรรมนั้นนะครับ
มัน
ถ้าหลวงพ่ออยู่นิ่งๆเฉยๆพระรูปอื่นเขาเป็น
อาตมาไปทำกรรมอะไรฮะไปทำกรรมอะไร
เดี๋ยวนะครับหลวงพ่อ
อาตมาไปทำกรรมอะไร
เดี๋ยวนะครับหลวงพ่ออันนี้คนละ point กันแล้วครับ อันนี้คนละ point กันแล้วฮะ
นะ
point ของผมนี่คือบอกคือหลวงพ่อว่า
ทำไมก็คนละพอยอะไรคนละพอยอะไร
คนละ point ของผมเนี่ย
คนละพอยยังไง ก็คุณ
สมบัติ
พูดเองไม่ใช่เหรอว่า
กูปวดหัวเลยกู
พระได้แต่พระว่าโยมไม่ได้เนี่ยฮะ
ได้หลวงพ่อว่าได้หมดแหละครับแต่เวลา หลวงพ่อสอนช่วยยกพระสูตรมาสอนหน่อยได้ไหมอ่ะ
หลวงพ่อพูดหลวง
มันจะดูมีสาระมันน่าเชื่อถือหน่อยไง
ใช่ฮะ หลวงพ่อควรผมว่าหลวงพ่อควรมีหลักการนะฮะ
หลวงพ่อมาด่าลอยๆหลวงพ่อก็ยกพระสูตรข่มเข้าไปเลย ยกพระสูตรข่มเข้าไปเลยจันบงจันเบียร์ไม่เท่าไหร่หรอกหลวงพ่อ
อ่า
แน่นกว่า
ใช่ หลวงพ่อบวชจนขนหูออกขนาดนี้หลวงพ่อก็ต้องมีความรู้เยอะแหละ
เวลาสอนในคลิปในอะไรหลวงพ่อก็ เห็นเขามาไม้ไหนหลวงพ่อก็ยกพระสูตรใส่เขาเลยดิ นี่หลวงพ่อด่าลอยๆอย่างนี้มันไม่น่าเชื่อถือไงครับหลวงพ่อคนก็หมั่นไส้ก็เป็นบาปเป็นกรรมอย่างเงี้ยไปสมัครเยอะแยะเนี่ยเห็นไหม เดือดร้อนเห็นไหม เราไม่รู้ตัวเองเห็นปะล่ะ
คืออาตมาเนี่ย รอวันนะรอวันที่จะได้เผชิญหน้า กับแพรรี่กับเบียร์ นะฮะในรายการโหนกระแส เนี่ย
ครับ
ต้องการเผชิญหน้านะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยทั้งหนุ่มกรรชัยทั้งแพรรี่ทั้งเบียร์เนี่ย นะฮะไม่กล้าที่เผชิญหน้ากับอาตมาไง
รออะไรหลวงพ่อไม่ได้รอหลวงพ่อโจมตีเขาทุกวันหลวงพ่อรออะไรไม่ได้รอเลยทุกวันนี้หลวงพ่ออ่ะ
เนี่ยหลวงพ่อหลวงที่เขาไม่อยากเผชิญ
มันรอมันไม่รู้ไปโจมตี
เวที
หน้าเพราะ
ใคร
ของอาตมามันเป็น
ที่เขาไม่อยากเผชิญหน้าเพราะอะไรรู้ไหมหลวงพ่อ
เวทีของอาตมามันเวทีเล็กๆ
หลวงพ่อมีแต่คำด่ามีแต่คำพูดที่ว่า เขาไม่ดีอย่างนู้นเขาไม่ดีอย่างนี้แต่หลวงพ่อไม่ได้ยกหลักธรรมที่ว่ามาเป็นข้อคัดค้านกับคำสอนที่เขาพูดนะครับ
ใช่
ซึ่งถ้าเขาไปออกรายการ ไปนั่งด่ากันออกรายการไปนั่งที่มันไม่มีเหตุไม่มีมูลมีฝอยออกรายการเสียเวลาเขาเปล่าประโยชน์ครับเขาก็เลยไม่อยากคุยกับหลวงพ่อนะครับ
ถึงเป็นรายการสดนะครับหลวงพ่อถ้าเขายกพระวินัยมาหลวงพ่อจะหงายนะครับ
รายการเขา
สบงจีวรนี่ปลิวเลยนะครับถ้าเขายกพระวินัยหลวงพ่อแม่นพระวินัยเปล่า พระวินัยนี่คือง่ายสุดพระต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นถึงพระครูประหลัดอะพระวินัยนี่แม่นพระวินัยแม่นเปล่า
เนี่ยยิ่งหลวงพ่อ
เขายกพระวินัยแต่ท่านก็จบแล้ว
มาไลฟ์แบบเนี้ยถ้ามีลูกศิษย์แบบเนี้ยฮะถ้ามีลูกศิษย์หรือว่ามีญาติโยมมาถามแบบเนี้ยถ้าหลวงพ่อยกหลักธรรมคำสอนยกพระวินัย มามีข้อโต้แย้งในสิ่งที่เขาพูดหลวงพ่อบอกว่าเขาพูดผิดข้อนี้ข้อนี้หลวงพ่อเอาข้อโต้แย้งมาเป็นข้อข้อเป็นข้อข้อ มาพูดให้คนเข้าใจให้คนได้กระจ่างว่าเขาพูดผิดข้อนี้นะอันความจริงมันคือข้อนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสพระพุทธเจ้าพูดพระพุทธเจ้าสั่งสอนน่ะมันเป็นแบบนี้แบบนี้อ่ะเป็นข้อโต้แย้งเป็นข้อผิดเป็นข้อเห็นผิด
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
แบบนี้จะดีมากกว่า
คุณสองคนเนี่ย
ครับ
คุณสองคนเนี่ยเป็น FC ของโยมเบียร์นะ
ผมไม่ได้ FC ใครเลยครับ
คุณเป็น FC ของโยมเบียร์
ผม FC โยมเบียร์
คุณ
FC ด้อมเสาไฟฟ้าของหลวงพ่อด้วย2 FC
ผมไม่ได้ FC ใครเลยหลวงพ่อ นะครับ
นะ
เสียง ผมไม่ได้ยินพูดอะไรอ่ะ ฮัลโหลหลวงพ่อ หลวงพ่อครับ
เนี่ย หลวงพ่อเห็นไหมเนี่ยผม
คุยนะพ่อผม
ปล่อยให้เช่าพระเนี่ยเห็นไหม
แล้วยังไงต่อครับ
โอเคแค่
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
นี้แล้วกันขี้เกียจคุยละ
โอ้โหผมว่าจะทำรุ่นหลวงพ่อสักรุ่นหนึ่งเนี่ย
ทำไม
หลวงพ่อโพสท่าบนเสาไฟให้ผมเนี่ยผมได้ดังเลยนะหลวงพ่อ
ผมจะถามคำถามหลวงพ่ออยู่ ดังและหยิ่งดังและอย่าหยิ่งสิครับหลวงพ่อกว่าผมจะได้ขึ้นไลฟ์เนี่ยคนอื่นเขาขึ้นหมดแล้วกว่าผมจะได้อ่ะ